ทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาหาข้อดีให้เจ้าตัว Repeater ตัวนี้นะว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกัน โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด กันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัว Repeater ตัวนี้นะว่าแบบมันมีข้อดีอย่างไรบ้างนะฮะคือผมต้องการจะหาข้อดีให้มันนะหลังจากที่เจอข้อเสียมันมาเยอะมากๆเลยนะครับผม คือเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้ตั้งตัวของโพสต์ในแท็บชุมชนของช่องผมไปแล้วนะว่ามันมีข้อดีอย่างไรกันบ้างแต่ละคนเนี่ยก็ให้ข้อเสียกันมาเยอะมากเลยนะเออข้อเสียมันเยอะจริงๆสำหรับเจ้าตัว Repeater คือไม่ว่าจะเป็นของเจ้าไหนอ่ะคือมันก็มีข้อเสียทั้งนั้นนะถ้าไม่ใช่ตัวของ Must Wi-Fi อ่ะถ้าเป็นในส่วนของตัวของ Must Wi-Fi เนี่ยการส่งสัญญาณเนี่ยจะเสถียรกว่าเจ้าตัว Repeater อย่างมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูผลการทดสอบกันก่อนนะว่าที่เขาว่ากันมาบอกว่าเจ้าตัว Repeater เนี่ยมารับสัญญาณมาแล้วแล้วมันปล่อยออกไปเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันจะ drop ลงครึ่งหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งการทดสอบเนี่ยผมก็ได้นำเอาตัวโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ ของตัวเราเตอร์ผมก่อนนะ แล้วก็ทำการทดสอบผ่านตัวของ Speed Test นะครับผม ซึ่งการทดสอบครั้งแรกเนี่ย ผลที่ได้ออกมาเนี่ยค่าดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบ กว่า เอ็ม บี พี เอส เลยนะก็ถือว่าสูงมากเลยนะสำหรับตัวของ Wi-Fi สองจุดสี่ ส่วนรอบต่อมาเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวของ Repeater นะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัว Repeater ตัวนี้นะครับผมผลปรากฏว่า ค่าดาวน์โหลดเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ สี่สิบ เอ็ม บี พี เอส เองนะฮะก็ถือว่ามันลดลงไปครึ่งครึ่งกว่าๆด้วยซ้ำเลยนะครับผมก็ถือว่าลดลงไปเยอะอยู่นะฮะ โอเคเราจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้าตัว Repeater ตัวนี้นะ สำหรับคนที่ทำ Smart Home เนี่ยก็ถือว่าแบบตัว Repeater ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างมากเลยนะ อ่ะผมสมมุตินะอย่างบ้านผมเนี่ยคือสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันอยู่ในบริเวณบ้านใช่ปะเออแล้วผมต้องการจะทำตัวของสวิตช์เปิดปิดไฟอัตโนมัติทางหน้าบ้านนู่นนะครับผมเป็นท้ายซอยเออซึ่งสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันไปไม่ถึงแล้วต้องทำอย่างไรเนี่ยมันถึงจะควรไปถึงก็ต้องติดตั้งตัว Repeater เพิ่มนะครับผมซึ่งตัวสวิตช์การปิดเปิด Wi-Fi เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับผมแล้วก็ค่า ping ไม่จำเป็นต้องเป๊ะด้วยนะอย่างสมมติว่าเรากดเปิดไปแล้วเนี่ยอีกสี่วิมันค่อยเปิดก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเราต้องการจะเดินกล้องวงจรปิดแบบไร้สายเนี่ยแบบกล้องวงจรปิดแล้วก็มาเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์เราเนี่ยแต่พอดีว่าสัญญาณเราเตอร์เราเนี่ยไปไม่ถึงตัวกล้องวงจรปิดก็ใช้ตัวของ Repeater ได้เหมือนกันนะโดยการขยายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยให้ไปถึงตัวของกล้องวงจรปิดถึงมันจะ delay อย่างไรเนี่ยแต่เราก็สามารถดูภาพผ่านตัวของ Wi-Fi ได้ตามปกตินะเพราะผมลองทดสอบมาแล้วนะฮะแล้วข้อดีอีกอย่างของตัว Repeater เนี่ยนอกจากที่ว่ามันจะทำการขยายสัญญาณได้แล้วเนี่ยคือกล่อง Wi-Fi แต่ละกล่องอ่ะก็จะมีจำนวนการเชื่อมต่อที่จำกัดใช่ปะอย่างสมมุติว่ากล่องนึงเนี่ยมันเชื่อมต่อได้แค่แปดคนใช่ปะอย่างสมมุติว่าคนในบ้านผมเนี่ยมีโทรศัพท์เจ็ดเครื่องอ่ะเชื่อมต่อหมดแล้วใช่ปะแล้วก็เหลือการเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ที่ที่เดียวนะครับผมผมก็เชื่อมต่ออันเดียวเนี่ยกับตัวของ Repeater พอผมเชื่อมต่อการเชื่อมต่อเดียวเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยเข้ากับ Repeater แล้วเนี่ยทำให้มันสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โอเค ฟังข้อดีกันไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวมาดูข้อเสียกันบ้างนะ ข้อเสียเนี่ยโคตรเยอะเลยนะสำหรับเจ้าตัว Repeater ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ อย่างที่ผมพูดในต้นคลิปนะผมการรับสัญญาณตัวของ Wi-Fi เนี่ยมันค่อนข้างแย่นะฮะ เออ แบบรับมาแล้วแล้วก็ปล่อยไป ความเสถียรของสัญญาณเนี่ยก็จะหารครึ่งนะ บางครั้งเนี่ยก็จะหลุดบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับตัวของ Repeater นะ เออ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกหนึ่งข้อที่ผมนึกขึ้นมาได้นะ เจ้าตัว Repeater ตัวนี้เนี่ยมันขนาดเล็กมากนะ น่าจะเท่ากับหนึ่งฝ่ามือผมเลยนะครับผม หากว่าเราเสียบไว้หน้าบ้านนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวของ smart ไฟอะไรต่างๆสวิตช์ไฟ แล้วก็พวกประตูเปิดปิดอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะ แล้วพอดีมีคนเดินผ่านมาเห็นเจ้าตัวนี้ แล้วก็ถอดปลั๊กเดินหนีไปสำหรับการเอาตัว Repeater เนี่ยไปเสียบไว้ในที่ที่คนมองเห็นได้ หรืออยู่ในระยะที่คนเนี่ยสามารถจับต้องได้ เออ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะ เนื่องจากขนาดมันเล็กแล้วก็เบาด้วยนะครับผม ข้อเสียมันก็ไม่มีอะไรมากนะ เออ ผมมองว่ามีข้อดีที่เยอะอยู่นะครับผม ตอนแรกผมก็มองว่า เฮ้ย ข้อเสียมันเยอะไปหรือเปล่าวะสำหรับเจ้าตัว Repeater ตัวนี้เนี่ย แต่มองไปมองมาเนี่ย ข้อดีมันกลับเยอะอยู่นะครับผม เออ เยอะพอสมควรเลยอะสำหรับคนที่แบบจะเอามันมาใช้งานแบบจริงจังนะครับผม ส่วนเรื่อง ping อะไรแบบนี้เนี่ย มีแน่นอนนะ ใครจะมาเล่นเกมเนี่ยตัดใจเลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ย คือถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้อะแต่ถ้าให้จริงจังในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า ping มันเยอะมากนะมารับ Wi-Fi มาแล้วมันต้องส่ง Wi-Fi ต่อทำให้แบบมันมีอาการ delay ที่จะทำให้เกมเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะสำหรับการเล่นเกม โอเคสำหรับกันมาพูดถึง Repeater ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป bye แล้วเจอกันครับทุกคน